ใหม่ที่รัตนเภสัชยานยนต์ New Yamaha พี จี วัน Playful ได้ทุกวันของใหม่พี่ เบรกหน้า เอ บี เอส มั่นใจลดการล้อล็อก
เรือนไมล์ดิจิตอลชัดเจนทุกองศาการขับขี่
ดอกยางใหญ่ขึ้นสนุกได้ทุกเส้นทาง New Yamaha พี จี วัน มันทุก day เท่ทุกทาง
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 หรือที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ใกล้บ้าน
วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอวัฒนธรรมนครบาลเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ สมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชน จัดเวทีเสวนาในหัวข้อ สานพลังคนเพชรบูรณ์ ลดฝุ่นควันเพื่อสุขภาพที่ดี ชีวีมีสุข ภายใต้โครงการ สานพลังคนเหนือล่างรับมือฝุ่นควัน เพื่อร่วมกำหนดแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัด โดยมีนายธวัชชัยเพชรบูรณิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดงานพร้อมมอบนโยบาย การแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน และเยี่ยมชมนิทรรศการจากภาคีเครือข่าย ร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัย นายกสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชน ผู้รับผิดชอบโครงการ กล่าวว่า งานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน วิชาการและประชาชน รวมถึงสื่อมวลชน ซึ่งร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการลดฝุ่นควัน และ พี เอ็ม สองจุดห้า รวมถึงวิธีการขอรับการสนับสนุน จากเจ็ดแหล่งทุน ภายในเวทีเสวนามีผู้ทรงคุณวุฒิร่วมให้ความรู้และแลกเปลี่ยนประเด็นสำคัญ อาทิ ผู้แทนเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ พูดถึงนโยบายภาครัฐ และการดำเนินงานแก้ไขปัญหาฝุ่นควันระดับจังหวัด นายถาวรจงวัฒน์ ประธานข้าวโพดแปลงใหญ่เพชรบูรณ์ อธิบายข้อจำกัดของนโยบายห้ามเผานายจีรศักดิ์ตรีเดช นายกสมาคมเพื่อการอนุรักษ์และพัฒนาเทือกเขาเพชรบูรณ์ เสนอแนวทางการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นายเทพเพียมะลัง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์ ชี้ให้เห็นบทบาทศาสตร์พระราชาในการแก้ปัญหาฝุ่นควัน การเสวนาดำเนินรายการโดย นายชัยยงชัยปัน อดีตผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมกิจกรรมแบ่งกลุ่ม ภาคีร่วมจัดทำแผนงานระยะ ห้า ปี เพื่อใช้เป็นกรอบการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันในจังหวัดอย่างเป็นระบบ เวทีครั้งนี้ถือเป็นความร่วมมือสำคัญของทุกภาคส่วนในจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อผลักดันการลดฝุ่นควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างจริงจัง ครอบคลุมทั้งการรณรงค์งดเผา การจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และการพัฒนาระบบสื่อสารคุณภาพอากาศ โดยมีเป้าหมายสร้างคุณภาพชีวิต และสุขภาพที่ดีให้แก่ประชาชนในระยะยาว